สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับทอมแคระเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคระตกปลาทำกินนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งการเฮ็ดบ่อปลาครับบ่อเลี้ยงปลาเนาะ แต่นี่ก็คือทอมใช้ผ้าใบผ้ายางนะครับ ขนาด 10 เมตรนะครับ เอามาปู อันนี้ทอมทบเป็นสองชั้นเนาะ เพื่อความแน่นหนาของมันนะครับ อันนี้ก็ปูแล้ว แต่ว่าทอมบ่ได้ลงไปเหยียบพื้นมันนะ เราจะหลีกเลี่ยงการลงไปเหยียบพื้นเนาะครับ เดี๋ยวเราสิใช้น้ำรีดเอานะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฝีมือการขุดนี่ เป็นฝีมือของยายนะครับ ยายเป็นคนขุดนะครับ จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ ก็วางแผนกันไว้ว่าจะเลี้ยงปลานั่นเองนะครับ นี่ครับ มันเป็นผ้าใบสองชั้นเนาะ เป็นผ้ายางสองชั้นนะครับ เมตรละ 45 บาทนะครับ ทอมซื้อมา 10 เมตรก็450 บาทนะครับ ต้นทุนมีเท่านี้นะครับ ตัวนี้ยังบ่รวมในส่วนของซื้อพันธุ์ปลามาลงเนาะ ทอมว่าทอมจะปล่อยปลาดุกนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ปลาดุกและก็ปลาหมอ แต่ปลาตะเพียนนี่บ่แน่ใจว่ามันจะอยู่รอดบ่ ต้องทดลองนะครับ อันนี้เราสิใช้หลักการของน้ำเพื่อในการรีดนะครับ อันนี้ตัวส่วนขอบนี่เราจะยังบ่ทันได้เอาดินกลบนะครับ ต้องให้น้ำมันค่อยๆรีดให้เราก่อนแล้วเราค่อยกลบนะครับ พื้นที่มันบ่เรียบมันก็จะบ่งามนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวบ่อก่อนที่ปูนี่มันบ่ได้เรียบนั่นเองนะครับ เพราะมันเป็นดินแข็งนะครับ เด็กน้อยก็จ้องจะเล่นน้ำครับ คิดว่าทอมเฮ็ดบ่อ เฮ็ดไอ้สระน้ำให้ว่าซั่น เพราะว่ามันจะเสียงดังนิดนึง ต้องขออนุญาตปิดเสียงคลิปนะครับ แล้วก็มาบันทึกเสียงเอาทีหลังนะครับ นี่นะครับ พอปล่อยน้ำเข้าไปเลยครับ ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็พอน้ำมันอยู่แล้ว ผ้าใบมันจะคงที่แล้ว เราก็ค่อยเอาดินกลบอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทอมบ่มีตรงท่อ บ่ได้เฮ็ดท่อระบายนะครับ แต่เราสิใช้หลักการในการดูดน้ำออกเอานะครับ เพื่อที่สิเปลี่ยนน้ำในครั้งต่อไปนะครับ นั่นแหละครับ ตามนี้เลยครับ เปิดน้ำใส่หลายเติบแล้วนี่นะครับ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะรีดให้เราเอง รีดขอบ เพราะขอบสระของทอมมันบ่ค่อยเรียบนะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละครับ กะอย่ามัน เราบ่ได้เน้นสวยงามเนาะครับ เน้นแค่ว่าให้น้ำมันอยู่ แล้วก็มันบ่รั่วแค่นั้นแหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวพอรีดแล้วก็เดี๋ยวทอมให้มันได้ระดับแล้วทอมจะเอาดินกลบนะครับ ตรงนี้ จะเอาดินกลบขอบมันไว้นะครับ งบประมาณในการเฮ็ดบ่อปลากะรอบนี้กะทอมซื้อมา10 เมตรนะครับ ผ้าใบ10 เมตร เมตรละ 45 บาทนะครับ
โอ้ปล่อยน้ำแล้วบ่
10 เมตรนี่เปิดแล้วปล่อยแล้ว <laughs> นะครับ เมตรละ45 บาท ทบนะครับ ได้สองชั้นนี่ครับ นี่นะครับ 10 เมตรนี่ครับ ได้สองชั้น ปูครับสองชั้นนะครับ หนา ความหนาพอสมควรนะ เพราะทอมก็บ่รู้ว่ามันหนาเท่าใดเนาะ เพราะว่าทอมบ่ได้ถามที่ร้านเพิ่น ปูสองชั้นนะครับ นะครับ ดินมันก็อาจจะมีบ้างที่มันกลิ้งลงไปก็ซ่างมันนะครับ เพราะว่าทอมจะเอาดินลงไปอยู่ เพราะตอนเลี้ยงปลาก็สิเอาลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ให้ปลามันได้นี่สัมผัสกับดินกับหยังไป เหมือนบ่อธรรมชาตินี่แหละครับ จับจั่งซี้ เออ นั่นแหละ โอเค นะ โอเค จับไว้ โอ้
พูดจะเฮ็ดหยัง จะเฮ็ดหยังอ่ะ มันตก จะเฮ็ดหยัง
ถมไปนี่ตัว ไปดีๆ โทรศัพท์สิตกลงน้ำ
ตกแล้วนะ บ่มีไผไปเอาแล้วเด้
ว้าย เบิ่งบ่ได้เลยแล้ว นี่ล่ะก็ไปยืนทางพุ้น ยืนให้อยู่ไกลๆ พุ้น
นั่งอยู่นี่เด้อ ไทย
ได้ ได้ นั่งอยู่หั่นละ เออ ละ นั่งอยู่หั่นละ ถ่ายให้เด้อ โอเค เก่งมากเลย
เก่งมากจังเด้อ
เออ บ่เก่งดอกพี่อิมอะ เอากะยากเนาะพี่อิมนี่เนาะ
บ่เว้ายากเลยเด้
บ่เว้ายากเลย
ป้าใช้ภูมิแบบกับบ่เว้ายาก
บ่เว้ายากเลย เจ้าว่าพักปากอีหลี
ที่พักปากอีหลีเด้ เจ้าก็แปะแปะเนาะ เจ้าก็แปะแปะเนาะ แม่นบ่ แอมค่อยเบิ่งแบบ
อิหยังเกาะ
แม่น ถ้าไปเคียงพ่อกับแม่นะ มันจะเป็นเป็ด
เออ เถียงแล้วเป็นเป็ดแล้ว ผู้ใดเถียงพ่อกับแม่
แม่น
เถียงยายก็เป็นเป็ดแล้ว
แม่น
เถียงบ่แอมอ่ะ
บ่เถียง
โอ้ย
ย่านมันเป็นเป็ด
ติ
ย่านมันกินข้าวบ่ได้
เออ ปากท้องงูเข็มอ่ะ
แม่น เดี๋ยวพ่อได้ไปเล่นน้ำเลย
หืม
เดี๋ยวพ่อได้ไปเล่นน้ำเลย
บ่ได้ไปเล่นน้ำแล้ว เว้ายากเนาะ ไผสิพาไปเนาะ
อีพ่อแม่
บ่ยาก เพิ่นก็บ่พาไปเลย ผู้ใดสิพาไปวะ
แม่ เอาแพ้ช่วยได้บ่
หืม
เอาแพ้ช่วย
บ่เฮ็ดดอกลูก
เป็นพาที่ใช้รูปเหรอ
ถ้าแอมเฮ็ดแล้วไผสิถ่ายเกาะถ่ายคลิปให้ป้าล่ะ แม่นบ่
อีพ่อ
เอ้ย อีพ่อเฮ็ดงาน อีพ่อเฮ็ดงาน อีพ่อสิมาถ่ายคลิปให้ได้จั่งใด
อีพ่อ ตอนใดที่มาเฮ็ดบ้านเนี่ย แอมจะอยู่กับป้าตุ๊ก
คนเมื่อวานนี่ถามว่า ปานใดอีน้อยเพิ่นเฮ็ดบ้านให้ ได้ว่าเพิ่นอยู่
อายุ
เพราะว่าอีพ่อ
มา เอากล้องมา เว้ย เป็นจั่งใดเนาะ คลิปข่อยเนาะ เนี่ย มือกล้องเนี่ย เป็นได สวัสดีค่ะหรือยังลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไร
ชื่อออมแอม
หนูชื่อออมแอม ออมแอม อย่าเข้าไปตรงนั้น เดี๋ยวมันจะตกตายเลยนะเนี่ย ออมแอมเนี่ยนะ เพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่เว้ายากเลย บ่ยากเลย ยากคักๆ นี่ล่ะ เนี่ยแม่งอันเนี้ย <laughs> เออน่ะ หัวถ่ายคลิป <laughs> เบิ่งเบิ่ง มันดูอยู่ เฮ็ดอีหยังอะ เฮ็ดมืออีหยังอะ
เฮ็ดมือ
โอ้โห ไปเฮ็ดงานเลย ถ้าบ่เฮ็ดงานก็ไปนั่งอยู่พุ้น เอา เฮ็ดดีๆ นะ อย่าโยนลงไปนะ นี่แหละครับ หลังจากที่เราเติมน้ำแล้วเนาะครับ ก็กลบเอาดินกลบข้างเนาะครับ นะครับ นี่ครับ ดินกลบตรงขอบบ่อเนาะครับ ตรงช่วงบ่อฝั่งนู้นก็ยังดินกลบบ่ปานใดนะครับ เพราะว่าดินมันหน่อยเนาะ ยายเราขนไปถมพื้นที่บ้าน เราเอาไว้หน่อยโพดนะครับ แต่ก็ค่อยๆ เก็บรายละเอียดไปนะครับ อันละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมนำแน่เด้อครับ ไปละครับ บ๊ายบายครับผม พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ไปละครับ สวัสดีครับ